วันนี้จะพาทุกคนกิ๋นบ่ากล้วยไม้กั๋นแหมแล้วนะเจ้า บ่ากล้วยไม้ตี้บ้านมีสองสายพันธุ์เนาะ มันจะมีไอ้ลีๆ อะ หนึ่งอัน แล้วก็ยาวๆ แบบเนี้ยนะคะ อันนี้ก็คือฟักตี้เฮาเก็บกั๋นวันก่อนนะคะ ประมาณเดือนที่แล้วละค่ะ เราอันใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ก็ยังเหลืออยู่นะคะ วันนี้จะเอามายัดข้าวเหนียวมูนปิ้งกั๋นนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีกิ๋นก็สวีทนะคะ แล้วก็ดึงไส้มันออกมา ใส่ในตู้เย็นไว้เป๋นเดือนแล้วค่ะ ยังบ่เหี่ยวนะคะ ต้นไม้อันนี้มันจะมีความทนแล้งเนาะ เวลาอยู่ต้นไม้ก็บ่ได้กิ๋นน้ำกิ๋นท่ามันก็บ่ต๋ายนะคะ ฝักตี้มันร่วงหล่นก็ใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวอันจะมูนข้าวเหนียวใส่ ถ้าใส่ข้าวเหนียวบ่ดายมันบ่ค่อยเข้มนะคะ อ่า ระหว่างนึ่งกับเอาไปย่างไอเอาย่างไฟหอมกว่านะคะ บางฝักมันก็มีขี้เยื่อขี้ยาง บางฝักมันก็บ่มีนะคะ ถ้ามันแก่แล้วมันก็จะมีประมาณเนี้ย อันนี้อันก็ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยนะเจ้า ก็เดี๋ยวจะมูนข้าวเหนียวใส่กั๋นเนาะ ข้างในก็จะเป๋นสีออกม่วงๆ นะคะ ส่วนยางนี่บ่มีพิษนะเจ้า <laughs> แล้วก็บ่เหนียวติดมือตวยเนาะ คือมันเป๋นฝักสดๆ นะเจ้า มันก็จะมียางจักหน้อยนึ่งนะเจ้า มูนข้าวเหนียวของอันนี่ก็ง่ายๆ นะ กะทินะเจ้า ใส่ลงไปนะเจ้า น้ำตาลปี๊บนะเจ้า ใผบ่มีน้ำตาลปี๊บก็ใจ๊น้ำตาลทรายก็ได้นะเจ้า ข้าวเหนียวใส่ลงไป น้ำใบเตยนะเจ้า ข้าวเหนียวตี้เฮามูนนี่ก็ฉ่ำน้ำหื้อน้อยนะเจ้า มันจะกรอกง่ายเนาะ เพราะฝักกล้วยไม้มันฝักบ่ใหญ่นะเจ้า บ้านอันฮ้องฝักกล้วยไม้นะเจ้า บางพื้นที่เปิ้นก็ฮ้องบวบ เอ้ย บวบลม จุกโรหินี โกฐพุงปลา พุงปลาช่อนนะเจ้า อันก่อเตาถ่านแล้วเฮาจะไปปิ้งกั๋นเนาะ วันนี้เป๋นยัดข้าวเหนียวมูนใบเตยนะเจ้า บ้านอันมีฝักบ่ากล้วยไม้นี่สองสายพันธุ์นะเจ้า สายพันธุ์นี้มันก็จะลีๆ นะคะ เป๋นสีม่วงเหมือนกั๋นนะเจ้า มีกลิ่นหอมเหมือนกั๋นนะเจ้า อาจจะมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ แต่ตี้บ้านมีสองสายพันธุ์นะเจ้า อันตังใดแห้มๆ เฮาก็จะกลับนะคะ พลิกซ้ายพลิกขวาสักสองสามรอบก็โอเคแล้วค่ะ เพราะในส่วนของข้าวนี่ก็มันสุกแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาอะหยังก็ เฮามูนแล้วนะคะ กล้วยไม้เฮาปิ้งสุกได้ตี้นะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาไปลุ้นตวยกั๋นว่าสีจะม่วงกาว่าบ่ม่วงนะเจ้า รอบนี้บ่การันตีความม่วงนะเจ้า เพราะว่าฝักกล้วยไม้อันเอาใส่ในตู้เย็นไว้เกือบเดือนครึ่งนะเจ้า แต่กลิ่นหอมนี่ก็ยังหอมขึ้นหอมขึ้นอยู่นะเจ้า นะคะ ออกม่วงๆ เหมือนกั๋นนะเจ้า อาจจะบ่เข้มเนาะ เพราะว่าอันใส่น้ำใบเตยลงไปนะเจ้า ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเจ้า นะคะ ฝักกล้วยไม้ยัดข้าวเหนียวปิ้งเจ้า